เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาพบกับผม TK Slot เช่นเคย สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกมโดมาค่ายโจ๊กเกอร์หรือค่าย XO ดูทุนผมไหม70 บาท คิดว่ามันเหลือเท่านี้จริงๆเหลือจากเศษที่ถอนไปนะ ก็เลยลองเอามาปั่นดูทุน70ผมจะ bet 15เลย โคตรแพง bet โคตรแพงทุนโคตรน้อย อุ้ย โอ้โห ผมกะว่าจะให้มันจ่ายปุ๊บ แตกปุ๊บไปปั๊บอะไรแบบเนี้ย ดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะกลับ <laughs> เดี๋ยวขอเริ่มต้นใหม่ที่ bet 3 บาทเลย โอ้โหไปเล่นพี่เลนไป bet 15 บาท ขอไปที่ใจร้อนนะ กะว่าจะให้ที่แตกปุ๊บแล้วเราไปปั๊บแบบเนี้ย แต่คงจะไม่ใช่ ดูทรงมันจะแดกปุ๊บแล้วหนีเราปั๊บ กลับมาเฮ้ยเข้าโบนัสโอเคได้ฟันสิงโตนะ เอ้ยอย่าเรียกได้ฟันเดี๋ยวได้กันจะได้กันหรือได้ฟัน มาดูกันโบนัส bet 3 บาท bet 3 บาทก่อน เฮ้ยดาบคู่อ่ะอึ๊บโอ้โหไม่เข้า เคล็ดวิชาฟันดาบฟันสิงโตโอ้โหติดโล่ สุดยอดวิชาฟันสิงโต อึ๊บดาบสวย เจ้าขวารัวๆเนี่ย ไปขวา โอ้โหมัน หลบอะไรหลบนักหลบนะ หลบอีกดิโอ้โห3 รอบ ไงขวามันเดิมดาบคู่มันต้องเข้าแล้วแหละ สวยดอกนี้60 บาท กว่าจะเข้านะ คิดว่าจะติดโล่แล้ว รอบที่4โอ้โหนี่ไงติดโล่ ดีนะรอบเมื่อกี้มันไม่ตีเราคืน70แล้วโอ้โหติดโล่รอบสุดท้ายโอเคได้มา87 บาท กลับมา กู้ชีวิตเรา ขึ้นมาอีกนิดนึง ไปเยอะเลยแหละขึ้นมา90เอาตังค์ไม่เด้งเดี๋ยวนะค้าง มาละ95 บาท ทุน70ผมขอสัก200เอาไปเลย ตอนนี้เป็น6 บาทแล้วนะ หรือว่าถ้าทรงมันดีก็จะไปต่อนะก็ ดูทรงแล้วมันเข้าโบนัสแล้วมันจะจ่ายไหมก็ไม่รู้ สวยองุ่นแถว3องุ่นแถว3เพื่อเข้าฟรีสปินโอ้โหไม่ได้ เอาเข้า free spin อีกสักดอกไป โล่แถวสอง โล่ ปึ๊บไม่ได้ จะเพิ่ม bet ว่ะ ผม bet 12 บาทเลย โอ้ทำไมไม่ใจเย็นวะ เดี๋ยวก็หมดเอ้ยสวยโล่72 บาท ที่ขึ้นมา100ว่ะ แต่ก็ต้องไปต่อนะท่านผู้ชม กำไรนิดเดียว ต้องไปต่อ ยังถอนไม่ได้ ทำไมมันจ่ายแต่3 แถว3 แถวไม่เอาแบบเต็มจอเต็มจอแบบเมื่อกี้ โอ้ไม่จ่ายรายนี้ เป็น15 บาทแปลกๆแล้ว4 ตัวองุ่นแถวแรก ปึ๊บเฮ้ยได้อยู่นะกับดาบ ราชาแถวสองได้ไหม เฮ้ยมาว่ะ อีกทีเดียวเข้า free spin ฮึบ ไม่เข้า เอ๊ะทำไม free spin ไหลอยู่3 ทีนะ combo 4ไปต่อไม่ไหว องุ่นแถวแรกช่องไหนก็ได้ตกลงมาให้ไวเลยตุ๊บช่องสองได้อยู่นะแจกันใจต่อ5 แถวสวยๆเลยข้างบน ตุ๊บ ไม่เท่าไหร่ <laughs> ลุ้นให้มันตื่นเต้นไปงั้นแหละท่านผู้ชม มันก็ไม่เข้า free spin ให้เราสักที ปึ๊บโตไม่จ่ายว่ะ นี่ก็ไม่จ่าย จ่ายแล้ว จ่ายแล้ว องุ่นแถวแรก เฮ้ยไม่ได้จะได้เป็นไอ้แจกัน ยังไง องุ่นมาว่ะอีกทีหนึ่งเข้า free spin ขอเถอะ ขอเถอะ free spin bet 15 บาทเนี่ยตุ๊บโอ้โห ขาดแถวแรก เข้ายากเข้าเย็น ยังจ่ายอยู่สวย มี40 บาทเอามาก่อน องุ่นแถวสองเลยองุ่นแถวสองเข้า free spin เอาเถอะโอ้ ยังไม่คู่ควรนะเรายังไม่คู่ควรกับ free spin มัน ตอนนี้ผมพี่เลนเล่น bet 30นะ ไม่ไหวนะแบบนี้ ไม่ได้มีสูตรไม่ได้มีอะไรหรอกท่านผู้ชม เล่นเองยังเจ๊ง <laughs> จะไปแนะนำใคร ไม่ไหวว่าเบ็ด30โอ้เกือบหมดนะเมื่อกี้ เฮ้ยโล่มาว่ะ4แถวสวย30 บาทองุ่นแถว2ไหม ไม่ได้ ขึ้นมา89 บาท โอ้ยอย่าเว้าดิ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย โหจบโคตรไวเลยหมดก็จบ ดาบก็ไม่มาองุ่นก็ไม่ได้ ฮึบยังไม่ตายว่ะโล่แถวแรกมาดิ โอ้โหไม่รอด เป็น1 บาท สุดท้าย ไม่ไหวว่ะ โอเคไม่รอดนะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ